กับตำรวจมาเมื่อกี้ดิ
คุยเรื่องอะไรอ่ะ
วงเหรอ
ฮะ
เป็นเฟ่ยุบวงเหรอ
เออเพิ่งรู้เหรอ
อะไรนะ พี่แดกเข้าเมื่อกี้
อุ้ยทำไมลีโอ มันวาร์ปเอ้ยไม่ใช่ลีโอดิ ฮักลี่
พี่กินทอมครับ
เออปันใครส่งเงินกับคุณกิต120,000
120,000อ่ะใครส่ง ไอ้เมฆหรือ
ปันใครส่งเงินกับคุณกิต
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องพีสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยตอนเนี้ยในหูฟังแม่งเสียงโคตรดัง นี่ครับทุกคนสวัสดีครับ อยู่ตรงไหนกันอะ นี่ยังอยู่กันเต็มเลย เดี๋ยวผมจะเปิดไป เปิดไปเอ้ยนี่เปิดเสียงให้นะ
เอาไปตีพี่สมิธไปตีพี่สมิธทำไมอ่ะเน่
เก่งเหรอครับน้องไอ้กระจอก
มายืนอยู่เฉยๆก็ตีกูเหรอ
น้องไอ้กระจอก ฟังไอ้กระจอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันครับน้อง
เฮ้ยพี่เมฆทำใครอะ ทำอะไรอะว้าว โอ้ยโซดาขอร้องโซดาโซดาอย่าให้ก่อนนะ
อยู่โซนไหนอะ
พอดีอินไปหน่อย
โซน E-SPORT 2
โทษทีน้องพอดีอินไปหน่อย
อินเกิน
คนหัวชมพูนี่ใครวะไอ้นีออน
เออหัวชมพูใครวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสื้อด
คิดอะไรมาก
มึงเอามาดิ หัวชมพูนี่ใครวะ
อ้าวแล้วทำไมดีซอนกลับมาเป็นเหมือนเดิมกูงง
ำเป็นเหมือนเดิมยังไง
หัวชมพูใครวะ
แลกกับการปั๊มยา
เอามาดิ
ยูไอกันเหมือนเดิมแต่ว่าปั๊มยาดีได้แล้ว
ใช่เหรอ
ปั๊มยาดีขึ้น
อยากตกเลยอ่ะ
ชุบไม่รู้
ที่หนึ่ง
ยังไม่ได้ควักอาวุธเลยน้อง
ที่หนึ่ง
เอ้ย sorry sorry ปั๊มยา
โอ้โห
เหี้ยอะไรกันหมดยิบหายเลยเนี่ย
แตก
ไม่ปั๊มเหรอไม่ปั๊มตายนะ
วุ้นไหมหรอได้
พี่หัวชมพูนี่ใครวะ
เหี้ยหัวแตก
หัวชมพูใครหัวชมพูใครอะ
นี่อย่างกระตุกเลยอะ
ใครวะหัวชมพูอะ
มีอยู่สองคนเอาคนไหน
เอ้ยนะเอาหัวชมพูดิ
เป็นไรหรอครับน้อง
ใครวะ เอ้ยพี่ลักกี้เอามาดิ
มี3คนนะหัวน้าแล้วก็หัวใครอีก
อุ้ยโทษครับโทษโทษครับโทษ
ไม่ต้องโดนมันเพื่อนผมเอง
คุณทำงานร่างกาย
โอ้ย
ตาย
โอ้ย
ไม่ตายว่ะ
เดี๋ยวตายยัง
วายโดนถีบตาย
ไอ้เหี้ยหลุยแม่งโคตรโง่เลยควาย
เฮ้ยไอ้หลงไอ้หลง ไอ้เชี่ย
อะไรบ้า
เอ้ยพี่หลง ขอร้องขอร้อง
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
อะไรนะ
โคตรจะหนัว
ฮะ
แตก
เออ นั้นหลวนอีกแล้วกูเกิดมา
คิดหนึ่งคิดหนึ่ง
แตก
กดยาไม่ติด
แตก
เฮ้ยน้ำหัวชมพูนี่ใครวะ
เก็บสาม
หลงครับหัวชมพูนี่ใครเนี่ย
เฮียใครเอามาซีไปต่อย
เก็บสาม
ไม่มีจะปักไหนอ่ะ
เก็บสี่
ก็มีแต่ปักที่เอาไปอันนั่นแหละเขาที่แล้วมีเขาที่เหลือข้างบนมันไม่มีแล้วปักอ่ะ
เก็บหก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 
นัวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
สถิติทำลายสถิติ
เดียคนนี้ไม่มีกันแล้ว
ไหนๆจะล้มสถิติ อยากล้มสถิติว่ะ
พี่อำนวยหัวชมพูนี่ใครวะหัวชมพูใครวะหลุย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิไม้ดิเล่นไม้ดิเล่นไม้ดิไอ้เหี้ยอย่าเล่นไม้
สถิติ
อย่าเล่นไม้
เอาหยิบไปดิ
สถิติกูอยากได้เก็บเจ็ดวะไอ้เหี้ย
ปักอะไรไม่มี
หรอครับ
ไม่อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง
ปั๊มได้ปะ
อันนี้พี่โอ๊ตเหรอ
ว่าไงนะแคน
อุ้ยผู้ใดวะ
เรียนทุกวันแล้วมันจะจบแล้วไงแล้วมันจะจบแล้วแล้วทีนี้
เออนั่นล้วนอีกแล้วเล่นมาเชก็ได้
ตายยัง
ไม่มีข้างบนไม่มีอะไรนะแคน
พอดีหนังผมเหนียวอะครับนะ
เอาพี่โอ๊ตนี่หว่า
ตอนนี้เรียนทุกวันแล้วเขาเล่นงานกันแล้ว
หนังเหนียวเหรอหนังเหนียวเหรอเฮ้ยหนังเหนียวเหรอ
กูก็ไม่รอดอะ
ได้วันเสาร์อาทิตย์อ่ะนะแคน
ไอ้วะ
ยังกระตก
แบ่งฝั่งกันไหม
ก็ยังแบ่งฝั่งเล่นพี่มันเรียนไม่
พอก่อนพอก่อนพอก่อนหยุดตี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 
ตีตี
หยุดตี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 
หยุดตีหยุดตี
มีงานแล้วเสาร์อาทิตย์เอ้า
เข้าวงเข้าวงเข้าวงพวกเราอ่ะเข้าวงเลย